สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อันนี้ นะครับ อยู่ที่สิงคโปร์ครับผม กำลังหาข้อมูลเที่ยวสิงคโปร์อันนี้สวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์นะฮะ ผมนั่งอยู่ที่ไชน่าทาวน์ครับตรงนี้ก็มี Hawker Center นะครับก็เป็นคล้ายๆกับ ชุมนุมตลาดโต้รุ่งของเขานะครับผมก็ซื้อนาซิเลมักกันนี้ห่อละเหรียญกว่าๆ เกือบสองเหรียญนะครับก็ประมาณสัก สักสามสิบกว่าบาทได้มั้ง มาดูครับว่านาซิเลมัก ของสิงคโปร์เป็นยังไงครับ นี่ครับห่อเขาห่ออย่างนี้ฮะ ห่ออย่างนี้เนี่ยเรียก bungkus นะแต่ว่าถ้าในอินโดก็เรียก bungkus มาเลอินโดเนี่ย ใช้ภาษาเดียวกันนะครับ อ่า ไม่แน่ใจว่าเปิดยังไง เดี๋ยวค่อยๆเปิดดีกว่าครับ แต่นี้เขาห่อแบบไม่ไม่เหมือนทางอินโด อ๋อ ห่ออย่างเงี้ยครับ แล้วแผ่มาอ่า มีปลาหนึ่งตัว ก็ตามราคาครับ มีไข่นิดหน่อย มีปลาแห้งแล้วก็มีคล้ายน้ำพริกนะครับ นี่ฮะ แต่ใส่พลาสติกมา ก็น่าจะเป็นอาหารราคาถูกนี้ราคาประหยัดสำหรับคนทั่วไปทานนะครับ นี่ครับก็ มาดูครับทั้งหน้าตาแล้วกันรสชาตินี่เป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับหน้าตาปริมาณนี้เราดูได้ฮะ ชิมดูครับ ปลาก็เค็มๆดูดูว่าพริกเขาเป็นไง คลุกกันครับ ข้าวนี้เป็น เหมือนกับข้าวมันมะพร้าวนะ ถุงกับมันมะพร้าว อืม ไม่ได้ครับตรงนี้อร่อย ตรงนี้อร่อย อืม ปลา ปลาทอดด้วย สามมาเลยเล็กอีกันนะ แต่ว่าแถว สามจังหวัดปัตตานียะลานาราธิวาส จะเรียกอีแก่ อืม ปลาเฉยๆครับ ปลาแห้งนี้อร่อยกว่า ปลาแบบปลาทอดขมิ้น น้ำพริกนี่ต้องคลุกกันนะ ปริมาณข้าวให้มาเยอะมากเป็นข้าวแบบกินอะไรให้อิ่มนะครับ อิ่มอย่างเดียว ผมชอบตรงนี้ครับแต่บางเจ้าก็ไม่อร่อยนะ อันนี้ถือว่าใช้ได้ อืม อืม กินไม่หมดนะข้าวเยอะมากนะ ก็กินกินชิมชิมรีวิวไปนะ ถ้าใครสนใจนะมี พวกอาหารมาเลเนี่ย search ใน Channel feelthai นะครับ หรือว่าใน YouTube เนี่ยพิมพ์คำว่า feelthai F W L T H A I อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยอาหารมาเล อาหารมาเลเซียอะไรเงี้ยก็จะมีอาหารหลายอย่างครับที่ผมไปรีวิวมาเผื่อใครสนใจนะครับวางแผนไปเที่ยวประเทศมาเล ตอนนี้เดือนมีนาคมสองห้าหกศูนย์ เหมาะมากที่มาเที่ยวครับเพราะว่าค่าเงินเขาร่วงนะครับ ผมอยู่ที่ในสิงคโปร์นะ อาหารบางอย่างเขาจะมีทั้งมาเลสิงคโปร์จีนปนกัน ครับ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม สวัสดีครับ